ขอบคุณท่านประธานครับเฉลิมชัย เครืองามสมาชิกวุฒิสภาท่านประธาน
เอาสั้นๆนะฮะ
ขอบคุณท่านประธานผมใช้เวลาสั้นๆไม่นานนะครับผมผมอยู่ในประเด็นตลอดครับผมไม่เคยนอกประเด็น แล้วก็เคารพท่านสมชายขอไปที่เอ่ยนามท่านว่า ผมมีสิทธิ์ที่จะอภิปรายเพราะว่าเป็นสิ่งที่อย่างกรรมาธิการได้แก้ไขมา อันหนึ่งต้องขอกราบเรียนท่านประธานผ่านไปทาง กรรมาธิการว่าผมเข้าว่าการอภิปรายนั้น เป็นสิ่งที่ประชาชนจะได้ประโยชน์แล้วก็มีสาระที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเขาจะได้รู้แนวทางปฏิบัติเพราะผมได้อภิปรายถามไว้ในประเด็นนี้ในรอบแรกแล้วว่าในมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสี่เนี่ย ผมไปถามนักกฎหมายบางคนเขาก็ยังวินิจฉัยต่างกันเพราะฉะนั้นขอความชัดเจนจากกรรมาธิการท่านซึ่งท่านสุรชัยในฐานะประธานกรรมาธิการขอไปเอ่ยนามท่าน ท่านได้อธิบายมาแล้วว่า สรุปและบันทึกไว้เป็นหลักฐานเลยนะครับเจ้าหน้าที่เขาจะได้ปฏิบัติได้ถูกต้องในมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสี่แก้ไขโดยมาตราเก้าคือ องค์ประกอบของความผิดชัดเจนนะครับคือรถมอเตอร์ไซค์ขออภัยรถยานพาหนะเนี่ยห้าคันขึ้นไปคือต้องเริ่มต้นจากห้าคันก่อนและองค์ประกอบหลักอันคือห้าคันองค์ประกอบรองลงมานะคือนัดหมายแข่งรถในทาง องค์ประกอบที่สาม คือดัดแปลงมีคำว่าหรือนะฮะหรือดัดแปลง องค์ประกอบที่สาม
ไปไปซ้ำกับท่านสานิตแล้วท่านสานิตได้พูดไปแล้วองค์ประกอบ
อ่ะและ ประเด็นที่ผมกำลังจะอภิปรายก็คือประเด็นพฤติการอย่างหนึ่งอย่างใดอันแสดงให้เห็นว่าจะทำการแข่งในรถในทางอันนี้ บันทึกเอาไว้นะฮะว่าเป็นดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่หรือพฤติการอย่างหนึ่งอย่างใดอันนี้ท่านสานิตได้อภิปรายด้วยความห่วงใยไว้แล้วว่าจับได้สองเนี่ย มันไม่ได้บอกว่าเป็นพฤติการถึงแม้ว่าจะจับได้สองแต่พฤติการเนี่ยถ้าเขาอาจจะรวมกันสามคันสี่คันห้าคันหรือมีภาพบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานนั่นคือพฤติการซึ่งสามารถใช้ประกอบเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีได้ขอบคุณท่านประธานครับ